รื่องบันทึกกล้องวงจรปิด Hikvision eNVR และ NVR ธรรมดาทั่วไปแตกต่างกันยังไง และประหยัดกว่าจริงไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะปุ้ยก็อยู่กับเครื่องบันทึกกล้องวงจรปิดยี่ห้อ Hikvision ทั้ง 2 รุ่นด้วยกัน ที่เหมือนกันก็คือทั้ง 2 ตัวนี้นะคะรองรับกล้องได้ 8 ตัวเป็นกล้อง IP นะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างกันเลยอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องบันทึก SSD NVR รุ่นใหม่ล่าสุดเป็นนวัตกรรมของ Hikvision ที่ว้าวมากในตอนนี้นะคะ ส่วนเปรียบเทียบกันอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือตัว NVR ธรรมดาทั่วไปที่ built-in PoE มาเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันทั้ง 2 รุ่นเลยนะคะว่าแตกต่างและเหมือนกันยังไงบ้าง เริ่มกันที่ตัวเครื่องบันทึกซีรีส์ 7001 ตัวนี้นะคะ รองรับกล้องได้ถึง 8 ตัวด้วยกันนะคะ เป็นเครื่องบันทึกตัว NVR ทั่วไปของเราเลย ยี่ห้อ Hikvision เหมือนกันนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะบีบอัดไฟล์ได้ที่ H265 บวก ส่วนการรองรับฮาร์ดดิสก์นะคะ ตัวนี้รองรับฮาร์ดดิสก์ได้ 1 ลูกอยู่ที่6เทราไบต์นะคะ ถือว่าค่อนข้างสูงมาก แต่ในตัวเครื่องบันทึกนะคะ ไม่ได้แถมฮาร์ดดิสก์มาให้ดังนั้นเราต้องซื้อเพิ่มนั่นเองค่ะ ส่วนตัว power consumption นะคะ ตัวนี้กินไฟไม่ถึง 75 วัตต์ ถือว่าไม่น้อยและก็ไม่มากจนเกินไปค่ะ และก็มาถึงตัวพระเอกของเรานะคะ ตัว eNVR หรือ SSD NVR ของ Hikvision นะคะ ตัวนี้รองรับกล้องได้ถึง 8 ตัวด้วยกันนะคะ เป็นกล้อง IP นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของ Hikvision ในตอนนี้เลยนั่นเองค่ะ ตัวเครื่องบันทึก SSD ตัวนี้นะคะ รองรับกล้องได้ถึง 4 ล้านพิกเซลจำนวน 8 ตัวด้วยกัน บีบอัดไฟล์อยู่ที่ H265 บวก เหมือนกับตัว NVR Series 7001 เมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวเครื่องบันทึกตัวนี้ built-in SSD มาที่1 TB ด้วยกัน แทรกนิดนึงค่ะ SSD คืออะไร SSD คือหน่วยความจำที่เป็น flash memory สามารถอ่านและเขียนได้เร็วกว่า ขนาดเล็กกว่า แถมยังมีส่วนที่หมุนตัวหรือเคลื่อนไหวเนี่ยน้อยกว่าฮาร์ดดิสก์อันนี้จึงเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ทำไม SSD ถึงประหยัดพลังงานกว่าฮาร์ดดิสก์นั่นเอง และที่ว้าวมากไปกว่านั้นนะคะ สามารถถอด SSD การ์ดได้หากเราไม่พอใจ อยากได้ความจุมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ถือว่าค่อนข้างพิเศษสำหรับตัว NVR ตัวนี้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะตัว power consumption การกินไฟของอุปกรณ์ตัวนี้ไม่เกิน 10 วัตต์เท่านั้นเอง ถือว่าว้าวมากเพราะว่าน้อยกว่าตัว NVR ตัวธรรมดานะคะ หลายเท่าตัวเลยทีเดียว กลับมาที่คำถามนะคะว่าตัว SSD NVR ประหยัดกว่าจริงไหม เดี๋ยวเราจะมาสรุปข้อมูลตรงนี้กันนะคะ เริ่มกันที่ราคาของตัว NVR Series 7001 กันก่อนเลยนะคะ ถ้าเอาตัว NVR บวกกับราคาของฮาร์ดดิสก์ในตลาดนะคะ บวกกันนะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 5,500 ถึง 6,000 บาท โดยประมาณราคาตลาดนะคะ แต่ถ้าย้อนกลับมาที่ตัว eNVR หรือ SSD NVR ตัวนี้ ราคาของอุปกรณ์นะคะณตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 กลางๆ ถือว่าราคาไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้น แต่สิ่งที่จะประหยัดมากขึ้นนั่นคือ 1. พลังงานหรือว่าการกินไฟของอุปกรณ์นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าตัว SSD NVR ตัวนี้นะคะ ประหยัดกว่าถึง 7 เท่าตัว อันนี้ถือว่าว้าวมากเลยนะคะสำหรับคนที่รักโลกเนี่ยเหมาะกับเทรนด์ Ecosystem สุดๆ ในช่วงนี้เลย 2. ด้วยความที่พื้นที่ของตัว SSD NVR นะคะ ขนาดเล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัด ค่อนข้างกระทัดรัดนะคะ จึงมีผลต่อพื้นที่ที่วางเครื่องบันทึก หรือถ้าเกิดบ้านไหนหรือหน้างานไหนที่มีตู้ rack เข้ามาด้วยนะคะ แทนที่เราจะใช้เครื่องตัวนี้ แต่ต้องใช้ตู้ rack 9U เราใช้เครื่อง eNVR ตัวนี้หรือ SSD NVR ตัวนี้นะคะ แต่ก็ใช้ rack แค่ 6U เท่านั้น ถือว่าประหยัดราคาอุปกรณ์อื่นๆ ไปเพิ่มด้วยเช่นกันค่ะ ประหยัดพื้นที่ในการใช้สอยค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดว่าตัว eNVR ตัวนี้นะคะ ขนาดค่อนข้างเล็กกระทัดรัดมากๆ จึงทำให้มีผลต่อการวางหรือว่าการตั้งในตู้ rack ด้วย ถ้าหากว่าบ้านไหนหรือว่าหน้างานไหนนะคะ ที่มีตู้ rack สำหรับวางเครื่องบันทึกนะคะ ถ้าเราใช้เครื่องบันทึกตัวนี้อาจจะใช้ตู้ rack ถึง 9U ด้วยกันถ้ารวมกับ UPS หรืออุปกรณ์อื่นๆด้วย แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้ตัว eNVR ตัวนี้นะคะ เราอาจจะใช้แค่ 6U เท่านั้นเองสำหรับตัวตู้ rack ถือว่าประหยัดราคาในเรื่องของอุปกรณ์ภาพรวมไปได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิวตัวเครื่องบันทึก eNVR หรือว่า SSD NVR ตัวนี้นะคะ เหมาะมากเลยสำหรับใครที่รักโลกใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีความเห็นอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะคะ มาช่วยแชร์กันว่าดีหรือไม่ดียังไง หรือว่าใครมีความเห็นอื่นๆ ก็สามารถแชร์ลงใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ปื้มลาไปก่อนและ บ๊ายบาย